สวัสดียามเช้านะคะแม่ดาก็ถอนหญ้าเสร็จแล้ว ยังไม่เสร็จค่ะ เสร็จแต่รอบด้านบนนะคะแม่ดาก็จะขึ้นไปทำกับข้าวกินข้าวก่อนแล้วค่อยลงมาใหม่นะคะ โอ้ มีแต่ดินเนาะ โอ้เย็นชุ่มฉ่ำ มาจำปามา ดูพระอาทิตย์ขึ้นสายละ เฮ้ยอะไร เจอเห็ดเหรอ โอ้ยเดี๋ยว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 รอด้วยรอด้วยรอด้วย เมื่อวานนี้มันยังไม่ขึ้นเลย
พอดีเราว่าเราจะ มาถอนหญ้าตรงนี้เนี่ย
เหรอ
เนี่ยพอดี กินได้เหรอกินได้ค่ะเนี่ยกินได้เห็ดอะไรนะดาด้าเห็ดอะไรนะ
ไหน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 
นี่เห็ดอะไรนะ
แล้วมันออกตรงไหนล่ะ
นี่มันอยู่ตรงนี้นี่
เอ้าเมื่อวานนี้ก็ส่องอยู่ไม่เจอ
นี่มันขึ้นเมื่อกี้มันขึ้น
ป๊าดดอกใหญ่เลย
เออนี่เห็นไหมนี่
ป๊าดเอาไปแกงเลย
เออไม่เราไม่ได้กิน
เราไม่ได้กินเหรอ
กินไประหว่างไม่กินได้
นี่ใส่ตะกร้าเลยถ้าไม่กิน
เห็ดเนี่ยเขา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเห็ดเนี่ยเขาขายทั่วทั้งตลาดแต่ว่าเอ็นน่ะไม่ค่อยกินหรอก
โอ้ เขาเรียกว่าเห็ดแดงน้ำหมาก
เออเห็ดแดงนะมาเดี๋ยวดึงให้หน่อยดึงให้หน่อย
ดึงไปไหน
ดึงเออจับไว้เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวเราจะดึงขึ้นรูดขึ้น
เออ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 
เออ หมุนในนั้นหมุนน็อตสีดำหมุนน็อตสีดำเออจับนี้ไว้ก็ได้จับนี้ไว้ดึงไว้เออนั่นแหละเพราะว่าของเรามันไม่เหมือนชาวบ้านเขามันเริ่มจะไปแล้ว
ไหนไหนไหนอ่ะ เออ เออเหมือนของค่อยเลย
อืม
โอ้ มันออกตรงดินชุ่มๆเนาะ
เออ
วิทำไมตาดีแท้
นี่เห็ดหมากก้านแดงอะไรนะ
เห็ดน้ำหมาก
เห็ดน้ำหมากเขาขายเต็มตลาดไม่ต้องกลัวว่าเมาหรือไม่เมาเพราะว่าเขากินประจำทุกปีเนี่ยตรงต้นกล้วย
เออ เออ แม่ดากินประจำตรงนี้น่ะแม่ดาเก็บไปแกงตลอด
เออ เนี่ยเอสเอ็นอ่ะไม่ค่อยกินทำอะไรกันพอดีเดินมาจะถางหญ้าพอดีเจอเห็ด
โอ
เอ้อ
แม่ดาก็ได้ยินเสียงพุ่มพำพุ่มพำอยู่ว่าเอ้าแม่ดาก็หาแล้วทำไมมันไม่มี
เออ
เออ
ตาดีได้ตาร้าย <laughs> ไม่ได้เอ้าดูทำไมขาข้างกล้องมันเป็นอย่างนั้นอุ้ย
นี่ ได้เห็ดเผาะมา3 ดอกนะคะเห็ดเผาะก็กำลัง
เดี๋ยว เดี๋
ยังไม่โตเนาะ
ยวดูขาตั้งกล้อง
เออหรือว่าเราจะเขี่ยหาแถวนี้เนาะ
เออ
เออ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เพราะว่ามันอาจจะหลบอยู่ในแถวนี้เดี๋ยว
เออ
ลองเขี่ยหาดูสิ
หาดูที่หาดูดิอันนี้เดี๋ยวให้ดาด้าไปแกงเอสเอ็นไม่ค่อยกินหรอกเชื่อไหมเอสเอ็นหาได้นะเอสเอ็นนิดหน่อย
เออ อ่ะไป
เออ
ใส่ตะกร้าเลย
ในเสียมเจ้าล่ะ
นี่โอ
โอ้โหได้แกงพอดีเลย
้ ได้พอแกงแล้ว FC เอ้ย
อุ้ยเดี๋ยวนู่นอยู่ในกระป๋องในร้านอีก
เก็บมาจากไหน
เก็บตรงนี้แหละ
อ้าว เจ้าเก็บตอนไหนค่อยดูเมื่อวานนี้ยังไม่เห็นเลย เออไวแท้เนาะ ตาดีแท้คนที่ไม่กินเห็ด
เอ้า ตาดีได้ตาร้ายอด
เตรียมค่อยอยู่บ้านค่อยยังไม่ได้เอามา
ถอนมือก็ได้ตอน
เพราะว่าค่อยว่าจะปลูกหญ้า
จะปลูกหญ้า
เออ
ปลูกหญ้า
ถอนหญ้าแล้วก็ปลูกหญ้า
จะไปปลูกหญ้า
เออมันชอบออกแถวนี้เนาะแถวมันดินชุ่มๆใบไม้ใบไม้
เจ้าไม่เห็นหมากแดงบ่หมากแดงมันอยู่ในต้นกล้วยนี่ทุกวันทุกปี
เออ ไม่ก็เห็นอยู่แต่มันขึ้นตรงที่มันแปลนๆไม่ได้คิดว่ามันขึ้นในโพรงหญ้า เออเราสับหญ้าออก
เออเราไม่คิดว่ามันจะมาขึ้นอยู่โพรงนี้เนาะ
เออเราสับหญ้าออกมันจะได้เห็นเนาะ ใบไม้มันบังอยู่นี่เห็นไหมเห็นไหม
เออ
ใบไม้มันบังอยู่ นี่
โอ้ยถ้าเราเจอเห็ดเราก็มีความสุขใน FC
เออ มันมีความสุขนะถ้าไปเก็บเห็ดนะ
คอยนั่นแค่ได้เก็บเห็ดคอยก็มีความสุขแล้วคอยไม่ใช่ว่า
เออ
จะกินอะไรหรอก
นี่โอ้ยยากก็เสียง่ายเลย
เออนั่นแหละ เพราะว่าเราคอยก็ยังไม่ได้ทำกับข้าว
เดี๋ยวค่อยก็ว่าจะขึ้นไปกินข้าวอยู่แหละ
อืม
ค่อยหิว
โอ้ เมื่อคืนฝนตกตอน4
เห็นไหม
ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วตัวเองนอนยัง
อืม ดับแล้วแต่ก็ได้ยินเสียงฝนตกอยู่
เรายังไม่หลับเรานี่โอ้โหตก4 ทุ่ม แล้วก็5 ทุ่มนี่ตกหนักเลย เราก็ดีใจมากเลยผักหวานที่เราปลูก <laughs> เออ
อืมต้องรดน้ำเนาะ
พอดี พอดีเสียมไอ้มันไม่ค่อยคม
เอาไปเจ๊หรือเปล่า
ยังทำไม่เป็น
เขาจะเอาออกไปข้างนอกไปร้านซ่อมรถนะให้เขาเจีย
เหรอ เหรอเออ
ถ้ามืดอยู่ก็ให้มืดเจียให้แต่ว่ามืดไม่อยู่
อืม จะไปเหรอ
เออเขาจะออกไปข้างนอก
บอกจะเอาถือไปได้บอกสองอัน
เพราะว่าเออได้เพราะว่าเสียมันไม่คมนะมันเสียยากมัน
มันเสียมันเหนื่อยนะ
เหนื่อยมันใช้แรงเยอะ
อืม ปกติเนี่ยโอ้โหชุบชับชุบชับ FC
ไม่สับไม่ขาเอาเสียมนั่นน่ะมาถากเอาเลยเอง
อืม
เสียมขยันเอง
ไม่ มันนี้สะดวกดี
เนาะ
เออเพราะว่าหญ้ามันดินมันนี่อยู่แล้ว ดินมันฝนตกมันไม่ได้ยาก อย่างน้อยนะแต่มันบางๆนิดนึงก็ยังดีดีกว่ามันขึ้นหนา
เอาออกเลย ออกให้หมดเลย หมดแล้วเหรอเห็ด
หมดแล้วเราหาเมื่อวานกับวันนี้
เออ เมื่อวานนี้ก็หาบ่
เออ
ไปเก็บมาแล้วบ่
เก็บไปแล้วก็อยู่ที่ร้าน
ว่าแถวนี้มันก็ออกนะแต่ว่ามัน อันนั้นมันเข้ากันแล้ว
วันนี้เขี่ยไปเขี่ยมาเอ้าทำไมเห็ดมันหลุดเห็ดมันหลุดอะด้า
อ๋อคืออุ้ยเจออีกแล้วนี่แอน โอ้นี่ไงเขา แบนแต่แต่เลย
ใครเดินเหยียบ
ไม่รู้ ว้า
มันซ่อนอยู่นะ
เออมันซ่อนอยู่แล้ว
เออมันซ่อนอยู่
เขาเหยียบแบนแต่แต่เลยแอนเหยียบหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน บางทีเห็ดเนี่ยเนาะบางทีมันซ่อนโอ้
ว้าวเจออีกแล้วโอ้
โหโอ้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 เปิดไปเจอเลย
ยเปิดไปเจอเลย โอ้ย
ป๊าด
นี่นะเขาเหยียบแบนแต่แต่เลยนะ FC ป้าดอกมักเยอะโอ
เดี๋ยว โอ้
้
ยเห็นไหมเห็น้ไหมเนี่ยเห็นไหมบอกแล้วโอ้โหเปิดไปโอ้โหเลยนี่ดูดิมันขึ้น
เจออีกแล ว เห็นไหมเปิดไปโอ้โหเต็มเลยเนาะ มันขึ้น
โอ้โหดูเดี๋ยวเปิดดูก่อนแต่เราจะไม่เอาออกเราจะคลุมไว้เหมือนเดิม
เปิดดู โอ้ยคุมทำไมเขาจะเก็บไปแกง
ไม่พูดถึงว่าอันเนี้ย
เออ
อุ้ย FC
นี่เออเอาออกเลยใบกล้วยนี่
นี่โอ้โห
เออ
เอออุ้ยมันหลุดเลยตัวเอง
โอ้มันหลุดนี่ไง
ก็นี่ไงที่ว่าเรามาหาเมื่อวานมันหลุด เราเป็นคนชอบเก็บแต่เราไม่ได้เป็นคนชอบกิน้
โอ ได้แกงแล้ว FC เอ้ย
เออ นั่นแหละพอดีแหละถ้วยหนึ่งน่ะไปเอาที่ร้านน่ะในกระป๋องหน้าร้านน่ะ
เออเออ เออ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 
อุ้ยเดี๋ยวเปิดไปอุ้ยนี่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 
โอ้มันกำลังกระตุ่มกระตุ่มอยู่เนาะ
นี่นี่นี่ อุ้ยนี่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 
โอ้ โอ้ยิ่งเก็บก็ยิ่งมัน
เนี่ย อุ้ยฉันชอบมากเลยหา
นี่เก็บก็ยิ่งมันนะ
ฉัน
โอ้โหนี่กำลัง
ชอบมากเลย คือชอบหาแต่ไม่ชอบกิน
โอ้
นะ
แอนไม่ชอบกินบ่
ไม่กินไม่เป็นเห็ดนี้
อ๋อต้องกินเป็นเห็ดละโงกบ่
คือกินแต่เห็ดละโงก
เดี๋ยวมันก็ขึ้นแถวนี้นะ
โอ้เดี๋ยวขึ้น้อีกเดี๋ยวขึ้นอีกแต่แดดมาเนี่ย
โอ เดี๋ยวขึ้นอีกเดี๋ยวขึ้นอีกเดี๋ยว
เออเอาปิดไว้ปิดไว้
ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน
ไม่ใช่เปิดไฟเจอ
เดี๋ยวไหน
นี่
โอ้ยมันกำลังอ้าวเหยียบเละหมดแล้วโอ้
ไม่ตั้งแต่สมัยไหนไม่รู้เจ้าก็พูดไปเนาะเราก็ตกใจแล้ว
ย เหรอ โอ้ย เหยียบเละหมดเลยเห็ดค่อย เอาไว้เดี๋ยวมันก็ขึ้น
ไม่ตั้งแต่สมัยแล้วไอ้เละ
ไปเปิดทางนี้ดูสิแอนทางนี้ทางนี้ทางนี้
เดี๋ยวทางนี้จะเปิดหรือยัง
ยัง เปิดแถวนี้แถวนี้แถวนี้
เออ ลองเปิดดิบางทีมันใบไม้มันคลุมอยู่เลย
เออ
เออ
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมันยังแห้งอยู่
ยัง ยัง
นี่มันขึ้นแถวนี้ก่อนหมู่นะ
ลงทางยากเลยหาเห็ด
แถวนี้ล่ะ
ตื่นเต้นกันใหญ่เลย เอามันสนุกใน FC
เออ
สนุกนะ เออ โอ้โหถ้าเราไปเจอแบบเห็ดในป่าด้วยรับรอง
นี่นะคะสุดท้ายก็ได้แล้วหนึ่งถ้วยนะ แกงใส่เห็ดเผาะ3 ดอกเดี๋ยวมาหาเห็ดเผาะอีกก่อนเด้อ เอาไปแกงใส่กัน ตรงนี้มันก็ขึ้นเยอะนะ FC นะเดี๋ยวมันก็ขึ้น
ไม่แต่ก่อนตรงนั้นก็มีเห็ดแดงอยู่นะ
ฮะ
เห็ดหมากพลูขึ้นตรงนี้เหมือนกัน
นั่นแหละตรงนี้แหละเดี๋ยวมันขึ้น
เห็ดเพาะสิน้องแอนนะเห็ดเพาะมันขึ้นหรือยังล่ะ
แถวนี้ล่ะ
นี่แถวนี้แต่ก่อนมีเห็ดแดงขึ้นด้วยมันอยู่ตรงไอ้เนี้ย
เออ ดินยังไม่เปียกเท่าไหร่
เนี่ยแต่ก่อนนะมันเป็นต้น อะไรนะดาด้า
ว้ายแอน
นี่อะไร
อุ้ยมันกำลังออก
โอ้โห
นี่
โอ้ใช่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 
เฮ้ยอย่ามาเขี่ยมันเลยนี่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 โอ้ยมันจะหลุดหมดโอ้ยหลุดหมดแล้ว
เออเห็ดหมากแดงเห็ดหมากแดงเห็นแล้วบอกแล้วว่ามันขึ้น
เฮ้ยเอาไว้เอาไว้
มันอยู่แถวนี้แหละ
เอาไว้ให้มันโผล่ค่อยเก็บเอาเนาะ
เออใช่ใช่
เฮ้ยถ้าเรามาขูดมันเนี่ยมัน้จะ
โอ ย
หลุดออกหมดเลย
หาไปก่อนหาไปก่อน
หาแบบไม่ต้องขูดเนาะ
เออนั่นแหละเดี๋ยวเราไปเอาเห็ดนั้นมาให้
เออ หาแบบไม่ต้องขูดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหลุดหมด มันกำลังออก มาเขี่ยเบาๆเขี่ยเบาๆ เห็ดเผาะก็มีนะ เห็ดเพาะเห็ดเพาะเห็ดเพาะ เราต้องเขี่ยเบาๆ เพราะว่าเดี๋ยวดอกใหญ่ดอกเล็กมันจะหลุดออก
เราเก็บไปเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
ไหน
เนี่ยเราเก็บมาให้
โอ้โห
นี่ FC
โอ้ได้แกงแล่
นี
้
FC แล้วนี่เนี่ยเมื่อวานเก็บได้แค่นี้
ว เออ
เก็บได้แค่นี้ค่ะเดี๋ยวให้ดาด้าไปแกงพอดีเลยได้กินพอดี
ใส่เลย ก็จะไปแกงตอนนี้แหละ
ได้กินพอดีแหละเนี่ย ตะกร้าเนี่ยได้แกงถ้วยหนึ่งดาด้าเลย จ้ะโอ้ยจะกินเป็นไม่ได้ให้แล้วนี่
เออ เสียดายเห็ดผึ้งยังไม่ออกเนาะ
เห็ดผึ้งเอสเอ็นก็กินไม่เป็น
ถ้าเห็ดผึ้งออกนี่โอ้ยแกงอร่อยเลยล่ะ
กินเห็ดอะไรก็กินไม่เป็นกินเห็ดระโงกเอสเอ็นชอบกินเห็ดระโงก เนี่ยตรงนี้มันขึ้นเต็มเลย
อืม
ขึ้นเต็มเลยนะตรงนี้ตรงที่มีต้นอ้อย
โอ้ยเจอเห็ดเพาะแล้วหนึ่งดอกแอน
ฮะอะไร
เห็ดเพาะหนึ่งดอก
เอ้าเจอเห็ดเพาะหนึ่งดอกแล้วพี่น้องเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โหอย่าพึ่ง
นี่ โอ้ย โอ้ย นี่ไงเราจะเอาไปแกง
เอาไปเดี๋ยวก่อนเราตั้งก่อนไปกกอกหาเห็ดพี่แอน
ถ้าแอนไปนะรับรองว่า
ไม่เดี๋ยวถ้าดาด้ากลับวันไหนเดี๋ยวจะไปด้วย
เออถ้าแอนไปนะป่าแตกแน่ๆเลยกรีดลั่นเลยนี่ได้ดอกหนึ่งอย่าเพิ่งขุดมันเดี๋ยวมันจะอันนั้นนะ
เออ นะ เดี๋ยวดูดิหาดูดิ
เอออย่าเพิ่งขุดมันเดี๋ยวมันจะหลุดออก ดอกเล็กมันนะ ว้าว ว้ายหน่วยใหญ่เลย โอ้โห
เออ นี่เริ่มหาเป็นแล้วเริ่มหาเป็นแล้วเรา
เราก็ไม่กล้าขูดแรงเพราะว่าเดี๋ยวดอกเล็กมันจะหลุดออกเนาะ
โอ้ FC ไม่น่าเชื่อเลยว่ามันอยู่ในหินมันมีเห็ดปลวก
เอาก็มีสิ
งงมากเลย
เห็ดมันเห็ดเพาะมันชอบอยู่หินแบบนี้แหละ
ไม่ เราไม่กล้าขุดแรงหรอก
กลัวมันดอกเล็กมันหลุดเนาะ มันฝังอยู่ในดินนี่นี่ดอกหนึ่งนี่แต่มันยังน้อยอยู่
ดอกหนึ่ง ฮะ
ยังน้อยอยู่นี่ ไว้ให้มันโตก่อน
เห็นดอกเดียวก็กรี๊ดลั่นป่าเลย
โอ้ย ในที่สุดเราก็ได้แล้วกับข้าวมื้อเช้านะคะ แกงเห็ดนี่
ไม่ต้องไปซื้อ
นี่เห็ดเพาะนะ เห็ดเพาะหนึ่งกำมือเห็ดน้ำหมากหนึ่งกำมือโอ้ยได้แล้วหนึ่งถ้วยขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะเราจะไปทำกับข้าวแล้วหิวแล้วนะ
ไปทำกับข้าว
โอ้ยเห็ดกำลังออกเนาะแอนเนาะ
โอ้ได้แกงแล้ว
โอ้ยเห็ด
อุดมสมบูรณ์โอ้โหแบบ ไม่น่าเชื่อว่าจะเจอเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอ
FC ท่านมากค่ะ
ขอบคุณนะคะฝากชมคลิปย้อนหลังให้ถึง5 นาทีด้วยนะคะ
5 นาที 6 นาทีแล้วนะคะอยากสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ กินข้าวกัน